สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับผู้ใช้งานบางท่าน และก็น่าจะหลายๆท่านเลยที่ซื้อเครื่องมาใช้โดยที่บางทีไม่ได้สนใจคู่มือนะครับ ซื้อมาปุ๊บแกะกล่องเอาเครื่องออกมาใช้คู่มือนี่ไม่ได้สนใจเลยนะครับ จากนั้นพอมีปัญหาปุ๊บก็โทรหาช่างบ้าง โทรหาผู้ขายบ้างนะครับ โดยที่คู่มือบางทีก็อาจจะมีบอกอยู่นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้น เกี่ยวกับเครื่องไฮบริดที่ติดโค้ด 04 นะครับ เครื่องหน้าตาแบบเนี้ยนี่ display หน้าจอแบบเนี้ยถ้าติด 04 หมายความว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เราอาจจะยังไม่ต่ำจริงๆก็ได้ แต่มันติด 04 เพราะว่าเราตั้งค่าไม่เหมาะสมนั่นเอง เจอหลายคนแล้วตกใจโทรมาหาผม เครื่องติด 04 เป็นอะไรครับช่างนะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรเลย มันแค่แบตต่ำหรือแบตอ่อนนะครับ พอไปวัดโวลต์แบตแล้วบางคนก็บอกว่าแบตผมยังสูงอยู่เลย แล้วทีนี้ถามกลับว่าตั้งค่าต่ำตัดไว้ที่เท่าไหร่มึนตึบงงเลย ตั้งเมนูไหนครับช่าง นี่แหละนะ คู่มือบางทีนะครับ ก็เอามาดูบ้างนะ <laughs> มันไม่ได้ยากอะไรหรอกคู่มือเดี๋ยวจะพามาดูถ้าซอฟต์แวร์หน้าจอเป็นแบบนี้ ให้เราดูที่เมนูประมาณ 11 หรือ 12 ประมาณนั้นนะครับ มันจะเขียนไว้อยู่ว่า ต่ำตัดหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันอาจจะเขียนว่า setting volt point back to utility นะครับ เว้นถ้าคุณใช้โหมดนี้อยู่ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำก็พูดง่ายๆเมนู 12 คล้ายๆเมนูต่ำตัด ถ้าแบตเตอรี่มาถึงเมนู 12 ที่เราตั้งไว้ มันจะแจ้งเตือนนะครับ ถ้ามี AC ถ้าเราต่อ AC input ไว้อยู่ มันจะเด้งกลับไปใช้AC input นะครับ ก็คล้ายๆต่ำตัดนั่นแหละ แต่มันจะมี 2 หัวข้อหลักๆนะครับ ดูเมนู 12 ซะก่อน บางเครื่อง ตั้งไว้ซะสูงเลยนะครับ บางถ้าเครื่อง 24 โวลต์ เครื่องนี้เมื่อกี้ตั้งเมนูต่ำตัดไว้ประมาณ 27 โวลต์ โอ้โห ตั้งไว้สูงมาก พอตั้งไว้สูงขนาดนั้นนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ใช้งานอยู่เล้งอยู่ประมาณ 25 26 อย่างเงี้ย คุณตั้งต่ำตัดไว้ 27 มันก็เตือนต่ำตัด มันก็เตือนแบตต่ำอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน แล้วก็ไม่ยอมใช้แบต ก็จะสลับไปใช้แต่ไฟหลวงอย่างเดียว เพราะว่าตั้งต่ำตัดสูงเกินไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้เครื่องตระกูลเอเหนินหรือฟ้าขาวซอฟต์แวร์เป็นแบบนี้ ให้ตั้งเมนูที่ 12 ไว้ให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเครื่อง 24 โวลต์ ถ้าเป็นแบตลิเธียมนะครับ ถ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ยก็ตั้งไว้สักประมาณ 24 โวลต์ ถ้าเป็นระบบ 48 โวลต์แบตลิเธียม ถ้าเป็นNMC นะครับ ก็ตั้งไว้สักประมาณ 48 49 นะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตก็ 49 50 มันแล้วแต่ใครจะดึงแบตเนี่ย DOD แค่ไหนหรือดึงต่ำแค่ไหนนะครับ คร่าวๆก็อยู่ตัวเลขประมาณ 48 ถึง 50 โวลต์สำหรับระบบ 48 โวลต์ ถ้าเป็นระบบ 24 โวลต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23 จนถึง 24 โวลต์สำหรับค่าเมนูที่ 12 ก็ไปตั้งค่ากันเอานะครับ ถ้าใครตั้งไว้สูง มันจะติด 04 ง่าย เพราะว่าเราตั้งเพดานต่ำตัดไว้สูงเกินไป แบตรถนิดเดียวมันก็ติด 04 แล้วก็จะมานั่งงงในดงกล้วยอีกว่าไอ้เครื่องมันเป็นอะไรนะครับ ที่จริงมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ทีนี้ มาดูอีกหัวข้อที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเมนูที่ 13 ก็เกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับ เมนูนี้จะบอกไว้ว่าให้โวลต์แบตกลับมาที่เท่าไหร่จะกลับมาใช้แบตอีกทีหนึ่งนะครับ เมนูที่ 13 สมมุติเราตั้งต่ำตัดที่ 24 โวลต์ใช่ไหมเราก็ให้มัน gap ประมาณ 2 โวลต์นะครับ ตั้งต่ำตัดที่ 24 ก็ให้กลับมาทำงานตอน 26 ถ้าตั้งต่ำตัด 23 ก็ให้กลับมาทำงานตอน 25 ประมาณนั้นนะครับก็เหลือ gap ไว้ประมาณ 2 โวลต์นะ ทีนี้มันมีอีกหัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะ อยู่ไหนเอ่ย มันเป็น low battery นะครับ cut off ก็คือว่าถ้ามันผ่านเมนู 11 ไปแล้ว ถ้าสมมุติเราไม่ได้ต่อการไฟฟ้าเข้า ถ้ามันผ่านเมนู 11 ไปแล้ว มันจะขึ้น 04 แจ้งเตือน แต่มันจะตัดเครื่องที่เมนู 29 นี่ low DC cut off volt นะครับ เมนูนี้ก็คือต่ำตัดของจริง ถ้าแบตมาถึงจุดนี้ได้ มันจะตัด shutdown เครื่องทันทีในกรณีถ้าเราไม่ต่อ AC input เข้านะครับ เครื่อง 24 โวลต์โดยส่วนมากเราก็ต้องดูชนิดแบตของตัวเองด้วยนะทำไมผมไม่บอกตัวเลขเป๊ะๆเพราะว่าแบตมันมีหลายชนิดมาก แบตเจล แบต น้ำ แบตลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียม NMC นะครับ มันหลายชนิด เพราะฉะนั้นค่ามันบอกตรงๆไม่ได้ ใครจะงงนะครับ เดี๋ยวเอาค่านี้ไปเซตกับแบตตัวเองไม่เหมาะสมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเอาตัวเลขของแบตเตอรี่มาคำนวณดูนะครับ ถ้าใครใช้ระบบ 48 โวลต์อ่ะ ถ้าใครใช้ระบบ 24 โวลต์เป็นแบต NMC 7S อย่างเงี้ยนะ ก็เอา 3.0 มาคูณ 7 นะครับ ก็จะได้กี่โวลต์อ่ะ ลองไปคำนวณกันเอาประมาณ 20 20 โวลต์ 21 22 ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ low cut off ของจริงนะครับ ให้เราตั้งไว้โดยค่าเฉลี่ยถ้าเป็นเครื่อง 24 โวลต์ก็ตั้งไว้ประมาณ 21 22 โวลต์ประมาณนั้นนะครับสำหรับเครื่อง 24 นะ ถ้าเครื่อง 48 เมนูนี้ก็จะตั้งไว้ได้ตั้งแต่ 46 จนถึง 45 46 โวลต์ได้นะครับ บางคนลากไปถึง 42 ก็แล้วแต่แบตเตอรี่ชนิดนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นค่าก็จะอยู่ประมาณนี้ ดูเมนูด้วยหรือเก็บไว้ด้วยก็ได้นะครับ ในกรณีถ้าเราไม่รู้จริงๆ หรือแปลอังกฤษไม่ออกจริงๆนะครับ ใช้แอปแปลไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเมนูไว้ถ่ายรูปให้ส่งให้ช่างดูว่า error code นี้มันเป็นที่อะไรนะครับ หลายโค้ด error ที่เครื่องแจ้ง เครื่องไม่ได้เสียนะครับ แต่มันเป็น warning code แจ้งเตือนให้เราได้รู้ว่าเครื่องเนี่ยมัน warning อะไร มันจะสื่อสารกับเราเพียงแค่เราต้องเข้าใจภาษาที่เครื่องสื่อสารกับเราแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ช่างก็เข้าใจได้ ถ้าคุณดูคู่มือนะครับนะ มันมีบอกไว้หมดเลยว่าerror code เนี่ยมันเป็นยังไงนะ คู่มือเขาให้มา ทุกเครื่องนะครับ บางคนก็ทิ้งไปพร้อมกล่องก็มีนะแถมยังถ้าไม่มีมาในกล่องจริงๆ หรือถ้าหายจริงๆ ก็หาโหลดตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อยู่ไหนอะ error โค้ด error เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเผื่อใครจะแคปหน้าจอไว้นี่เห็นไหม โค้ด error ต่างๆนะครับ ที่เครื่องเด้งขึ้นมา มันจะมีบอกไว้หมดว่าเครื่องเป็นอะไรนะครับ บางโค้ดเนี่ยไม่ต้องส่งซ่อมก็ได้ บางโค้ดแก้หน้างานก็ได้ อย่างเช่นโค้ด04เนี่ยเห็นไหม Battery voltage too low นะครับนี่เห็นไหมถ้า 03 ก็ too high แบตเตอรี่สูงเกินไป 04 ก็แบตเตอรี่ต่ำเกินไปนะครับ ถ้าโค้ดทั่วไปที่เจอได้บ่อยก็จะเป็น อีกอันนึงก็นี่ 15 นะครับ พลังงานฝั่ง PV เนี่ยมันต่ำจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะเจอในช่วงตอนเย็น หรือว่าต่อแผงน้อยเกินไปก็จะเจอโค้ด 15 ได้ในเครื่องตระกูล A เนินแบบนี้ Power MR ทุย Power MR หรือว่าตระกูลฟ้าขาวก็จะเจอแบบนี้ได้นะครับ ส่วนโค้ดอื่นๆนะครับ เช่น 09 51 52 พวกนี้ต้องส่งซ่อมทั้งหมดนะครับ พวกนี้เครื่องมีปัญหาที่อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ด้านในต้องส่งซ่อม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าโค้ดแต่ละโค้ดถ้าเราไม่รู้จริงๆ ว่ามันมีความหมายว่าอะไรก็เก็บคู่มือไว้ หรือถ่ายหน้าจอเวลา อินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับ ให้ถ่ายหน้าจอไว้มันจะมีโค้ด alarm แจ้งขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วส่งให้ช่างดู ช่างจะรู้ว่ามันมีปัญหาที่อะไร บางโค้ดแก้หน้างานได้ ช่างก็จะแนะนำให้แก้หน้างาน แต่บางโค้ดนะครับ ต้องส่งซ่อมจริงๆ ก็ช่างก็จะแนะนำให้ส่งซ่อมนะครับ อันนี้ก็เอามาไว้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้รับชมได้ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับนะอย่าเพิ่งตกใจเวลาเครื่องแจ้ง error นะให้ดูข้อมูลก่อนว่ามัน error อะไร ถ้าไม่รู้จริงๆ ก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็โทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ